สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงชาวไร่นะวันนี้ลุงก็ว่างๆมาเล่นเกมนะเขามีกิจกรรมใหม่มาแนะนำเยอะแยะมากมายเลยนะ <laughs> ลุงชอบอยู่แล้วนะเหรียญนะเหรียญห้าสิบบาทนะลุง <laughs> ลุงมาเอาอยู่แล้วสะสมไปซื้อโค้ดนะนะ <laughs> ยังไม่เคยซื้อนักเตะเลยนะ <laughs> มาที่หมวด พี วี พี นะนะ Player versus Player น่าจะถูกนะ <laughs> ก็มานี่ในหมวดสเปนสเปนเหรอโอ้ยเลือกทีมมานะลุงก็ชอบเรอัลมาดริดอยู่แล้วนะลุงไม่ค่อยชอบบาร์เซโลนาเท่าไหร่นะ <laughs> เอาเอาเรอัลมาดริดไงนะโอเคเลือกทีมได้แล้วไปเจอด่านแรกกันเลยนะนี่ไงเหรียญห้าสิบบาทที่ลุงอยากได้ลุงอยากได้นะ <laughs> มันจะเป็นของลุงแหละ <laughs> นี่ก็แผนลุงนะเล่นตามปกติเลยแผนนี้ลุงใช้ประจำแหละไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายเท่าไหร่ มันขึ้นมือ <laughs> โอเค เตรียมปะใครจะมาเจอกับลุงมาได้เลยนะครับมาย้ำยีลุงได้เลยครับ <laughs> มาแล้วครับศัตรูของเราโอเคโอเคเดี๋ยวลุงขออนุญาตดูแผนกันสักหน่อยนะโอ้โห คนนี้เบ้ขวานะเนี่ย <laughs> เบ้ไปทางขวาหน่อยนึงนะหนู โอเค ลุงก็จะจับ ตัวกองหน้าเขาไว้นะ กาเดียวเออกองหน้าเขาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกองกลางนะกองกลางตัวรุกอีกตัวหนึ่งโอเคโอเค <laughs> เอ้ยลุงลืมนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่สักครู่ ลุงลืมเอาตัวกองหลังของลุงจริงๆเขาไม่ใช่กองหลังนะเออคนเนี้ยมันเป็นกองกลางนะแต่เขาเล่นได้ลุงก็เลยเอาเขามาเล่นก่อนนะ <laughs> ไม่มีตัว <laughs> โอเคอย่าวิ่งขึ้นไปนะลูกอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ <laughs> เขาก็เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มก่อนนะนะลุงเป็นฝ่ายตั้งรับโอเค มาสู้กันหน่อยสิพนมทุนหัว <laughs> หรือมาโอ้ลุงตัดบอลได้แล้วลุงก็จะครองบอลทำสเต็ปเดิมของลุงนะกด X จ่ายไป ครองบอลนิดหน่อยก็ X จ่ายไปเลย <laughs> แย่งบอลไม่ได้นี่ก็ทำทำฟาวนะลุงก็จะเปิดยาวเลยกูกดสามเหลี่ยมนะเมื่อกี้นี่เปิดยาวไปเนี่ยโอ้ยไม่ถึงนะกดสามเหลี่ยมเบาไปหน่อยโอเคถ้าบอลเสียเนี่ยลุงก็จะกด อาร์ หนึ่ง ค้างไว้แล้วก็ X พร้อมกันนะนะเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งดักบอลเอง <laughs> บุลุงมันบอลอบตอยู่แล้วได้ใจมาข้างหลังนี่ก็ต้องเปิดยาวนะ <laughs> เก็บบอลได้ก็เล่นนะนะไม่ได้ก็กด X กับ อาร์ หนึ่ง ค้างไว้ <laughs> โอเคโอเคได้บอลมาลุงก็จะค่อยๆ ต่อบอลไปเลยนะตามสเต็ปลุงลุงชอบต่อบอลนะลุงไม่ค่อยชอบโยนเท่าไหร่ โยนเป็นบางครั้ง <laughs> เขาก็ตัดบอลได้นะลุงก็ตั้งรับมานะวิ่งกด อาร์ หนึ่ง แล้วก็ X ค้างไว้ประคองไว้นะหนึ่งตัดบอลได้ก็ส่งคืนหลังแล้วก็โยนนะนะลุงมันบอลเอาบอลลอยตัดบอลได้ก็เก็บบอลเลี้ยงจ่ายไปข้างหน้าแทงไปสวยลูกนี้คลองบอลคลองบอลได้เห็นตัววิ่งแล้วจ่ายโอ้โหพ่อหนุ่มก็ได้ดึงหูลุงกรรมการไม่เห็นหรือไงเนี่ย <laughs> สวยเลยนิดนิดเดียวนะพ่อหนุ่ม <laughs> โอเคเขาแทงลูกนี้ลุงก็เก็บได้จ่ายคืนหลังนะแล้วลุงก็โย เล่นแบบนี้ปัดประสาทกันไปเป็น <laughs> จริงๆปั่นตัวเองด้วยนะ <laughs> ลุงเก็บบอลได้ตรงกลางแล้วจ่ายลงข้างล่างเลย <laughs> ไม่เผลอนะพอหนุ่มดีใจด้วยนะ คราวหลังไม่พลาดแน่นอน <laughs> เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคาบค้างอีกแล้ว <laughs> โอ้หมุนเตียวเตียวน่าจะเป็นลุงนะตอนที่ลุงเล่นตอนนี้ก็โอ้โห ลมพายุแรงเหลือเกินนะนะลมหนาวมานะหนาว <laughs> อากาศชอบชอบกลับมาแล้วเนี่ยโอ้ <laughs> กลับมาแล้วกลับมาแล้วโอเคโอเคลุงขอโทษนะพ่อหนุ่มเดี๋ยวลุง <laughs> หรือจะไม่รู้จะทำยังไงก็เล่นต่อนะ <laughs> ลุงเล่นลุงเสียเปรียบเนี่ยตอนนี้ลุงเล่นไปลุงก็หนาวไปนะเนี่ย <laughs> เขาเลยโยนมาด้านข้างเลยเก็บบอลได้นะจ่ายเข้ากลางนะเขาก็โยนเข้ากลางไปแล้วลุงเก็บบอลได้เลยตัดบอลจ่ายเข้ากลางไปให้จุดบอลแฮมเห็นแล้วแทงสามเหลี่ยมไปโอ้โหน้ำหนักพอดิบพอดีเลยเลวานดอฟสกี้กระทั่งขาก็เล็งรอเลยครับลุงเล็งมุมล่างรอเลยครับโอ้โหน้ำหนักหมดจดเหลือเกิน <laughs> โอ้โหจูดเบลลิงแฮมลูกนี้โอเคลุงนำแล้วหนึ่งศูนย์ลุงก็จะครองเกมมานะเอาแค่นี้แล้วก็บุกไปเรื่อยๆโอ้ยได้โอกาสอีกแล้วทีนึงหลุดมาแล้วนะ โดนบอลเลยจาน <laughs> ขาผมแทบขาดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้อมนกหวีดไว้ได้ไงเนี่ยไม่เป่าแล้วศูนย์ศูนย์ <laughs> โอเคครับโดนบอลก็โดนบอลนะนะลุงก็ตั้งรับใหม่นะประคองโยนบอลโยน <laughs> โอเคก็ตัดบอลได้ขึ้นมาแล้วสวนกลับมาเลย จ่ายนี่เป็นสิ่งที่ลุงพยายามทำอยู่นะพยายามฝึกอยู่ลุงจะไม่เอาเซนเตอร์แบ็กสองตัวจ่ายบอลยาวนะเพราะมันช้านะกองหน้าเขาจะตัดบอลได้นะ <laughs> ลุงพยายามฝึกอยู่แต่ทำไม่ได้สักทีนะ <laughs> ห้ามตัวเองนะ เอามามาที่เกมกันใหม่แล้วตัดบอลได้อีกทีนึงแล้วนี่อีกทีอีกทีนึงนะนะ จังหวะที่ลุงพลาดเนี่ยลุงไม่ควรต่อบอลกันนะ <laughs> สองจังหวะซ้อนแล้วเนี่ยจริงๆลุงจะจ่ายให้ประตูเลยแล้วก็โยนยาวนะแต่เล่นกันเองนี่จังหวะพลาดของลุงลุงพยายามจะฝึกอยู่ไม่ควรทำนะถ้ากองหน้าเขาเร็วๆก็ตัดบอลได้นะโอ้ยเสียหาย <laughs> อ่ะมาเริ่มครึ่งหลังมาลุงก็จะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะสเต็ปลุงก็จะโยน <laughs> คืนหลังไป <laughs> แล้วก็โยนยาวกลับไปอีกทีให้มงเองนะไปสู้ด้านหน้าลูก <laughs> เออแล้วก็ประคองเอานะตอนนี้ลุงจะปิดเกมมาลุงจะไม่ลุงจะไม่ผีผามบุกมั่วชั่วแล้วนะ จะเน้นจ่ายบอลเนี่ยเห็นไหมเน้นแล้วก็จ่ายเสีย <laughs> ลุงจะไม่ผีผามบุกเพราะเขาเริ่มกดบุกมาหาลุงและสีชมพูอ่องต่องด้านล่างนะ <laughs> กดสองขีดไปเลยหนู <laughs> เออโอเคลุงก็จะประคองเอานะครับวิ่งค่อยๆไล่เขานะประกบเขาวิ่งไปนะกด อาร์ หนึ่งค้างไว้แล้วก็ <laughs> วิ่งตามเขานะอ๋อจังหวะนี้เขาจ่ายคืนหลังสวยนะแล้วมีโอกาสได้ยอดก็มาแต่ลุงยังดักได้นะหรือจ่ายคืนประตูไปนะ <laughs> รับรองกับประตูไม่จ่ายสั้นแน่นอนครับโยนยาวอยู่แล้วกับลุงอบตนะลุง <laughs> บอลอบต จังหวะนี้เขาก็ตัดบอลได้โอ้แทงทะลุช่องมายาวมาเลยครับโอ้สวยลูกนี้แล้วเขาจ่ายมาโยนโอ้โหหลุดแล้วเนี่ย <laughs> ลุงทันหรือเปล่าเนี่ยทันทันทันโอ้โหโอเคจ่ายคืนหลังไปนะโอ้โหมีเล่นนิดหน่อยประตูนะ <laughs> โยนมงได้ก็เก็บบอลเล่นนะลุงกูจะครองบอลนะนะ จ่ายไปได้พื้นที่พังนะเพื่อนมีตรงไหนก็จ่ายนะเสร็จลุงครับลุงจะโยนเหมือนกันโอ้โหสเต็ปคล้ายๆกันเลยนะคืนหลังแล้ววิ่ง <laughs> โอเคก๊อปปี้กันมานะเขาจ่ายมาลุงก็ตัดบอลได้นะคืนประตูอยู่แล้วลุงแล้วก็โยนไปมงได้ก็เก็บบอลเลยเอ้ยนั่นสวยเลยนะโยนมันลูกยิงลุงกดยิงรอเลยนะเนี่ย <laughs> ลูกยิงสองแถวนะ โอ้เด็กเก็บบอลบ่นนะเนี่ย <laughs> ออกไปไกลเหลือเกิน <laughs> กลับมานี่ก็โยนใหญ่เลยครับพอดีผมก็นี่โยนอย่างเดียวเลยโอ้โหพายุ <laughs> พายุเหมือนตอนนี้เลยที่ลุงเจอนะ <laughs> โยนเป็นพายุเลยโอเคลุงลองแล้วเนี่ยสวยไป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 หนูไปไปลูกไปไปไปแล้วลุงยาวอยู่แล้วลุงยาวว่าจะยาวก็ไปลองอีกทีนึงโอ้เขารู้ทันนะ <laughs> น่าจะวิ่งไปต่อแล้วลุงขอโทษ <laughs> โอเคประคองตัดบอลได้นะเออลืมไปเนี่ยว่าต้องประคองเกมนี่หว่าว่าเอออย่าดึงหูลุงสิพ่อหนุ่มคนนี้โอ้ใจร้อน แต่คนนี้เขาไม่สไลด์เลยนะเหมือนลุงนะลุงไม่ชอบสไลด์นะลุงสไลด์ทีไรนี่บันไลทุกทีเลยนะโอ้ตัวไกลนู่นลุงเห็นแล้วนะ <laughs> โยนไปแล้วลุงถึงโอ้โหไม่ถึงน่าเสียดายเขาตัดบอลได้อีกแล้วนะนะเขาจะทำอะไรเขารู้อยู่นะโยนนะ <laughs> โอเคลุงยังดักได้อยู่ลุงคืนประตูแล้วก็สาดบอลยาวไปสเต็ปอบตนะปั่นป่วนแนวรับเขาอะนะพอที่ที่ถึงกองกลางเขาก็จะโยนใส่ลุงลุงก็จะเก็บบอลเล่นง่ายนะ <laughs> เห็นไหมเขาโยนอีกแล้วลุงก็จะโหม่งคืนหลัง <laughs> แล้วลุงก็จะโยนคืนเข้าไปแล้วก็โยนกลับมาใหม่นะลูกนะเดี๋ยวลุงรออยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหน <laughs> ไม่บงไม่บุกมาแล้ว <laughs> โอเค กองบอลแล้วเสียบอลอีกแล้วเขาจะทำอะไรครับเขาไม่ทำอะไรเลยแต่เขาก็โยนนะนะลุงก็รอดักเอานี่ไงนี่ไงนี่ไงคำยังไม่ทันขาดพูดเลย <laughs> พูดจะไม่ทันขาดคำนะโยนอีกแล้วลุงก็จะโยนคืนเข้าไปนะเอามาใหม่เอามาใหม่ไปฝึกมาใหม่นะโยนอย่างนี้ไม่ทะลุหรอกนะมันต้องหลอกล่อสักนิดหน่อยสิพ่อหนุ่มเอ้ยค่อยโยนนะนะหมดเวลาการแข่งขันนะ <laughs> หนึ่งศูนย์ก็ชนะนะนะหนู <laughs> ได้มาแล้วห้าสิบตะแลมโอ้ไม่ใช่ห้าสิบทองนะอู้จะเรียกอะไรก็ช่างมันห้าสิบเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ได้นักเตะเนี่ยนะว่าจะไปซื้อนักเตะรอบนี้ลุงว่าจะเก็บให้ถึงพันห้านะพันห้าเหรียญแล้วค่อยไปซื้อนะนักเตะ อ่ะมาที่รอบนี้กันมาที่รอบสองต่อกันเลยนะมันมี stage ให้เล่นตั้งสามอันนะนะนี่ก็เป็นอันที่สองนะลุงก็หาศัตรู ใครใครใครจะมาย้ำยี ลุงมาเลยนะครับ <laughs> โอ้ยเบาๆหน่อยนะลูกนะลุงก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> ลุงขอโทษนะลุง อะไรทั้งนั้นแหละลุงก็รักทุกคนเลยโอ้แผนอะไรดิพ่อนม <laughs> โอ้ยลุงจะลั่นเลยนะประตูหนาวนะ <laughs> แต่แต่มองดีๆมันเหมือนแบบ อวัยวะเลยนะหนู <laughs> โอ้ยลุงกองหลังกระดอใช่ไหม <laughs> ขออนุญาตพูดคำไม่พอนะครับหนูหนู <laughs> คนตรวจสอบคำไม่สุภาพนี่ไม่ใช่ใครทั้งนั้นนะครับลูกสาวลุงเองครับ <laughs> จะโดนบ่นเอาครับ <laughs> อ่ะมา เรามาเจอกันหน่อยสิพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย เบาๆมือหน่อยนะลูกนะ ลุงก็เพิ่งเริ่มเล่นได้สองสามเดือนเองนะยังไม่รู้ภาษีภาษานะแต่มีพื้นฐานเล่น PlayStation สองกับ PlayStation หนึ่งมานะก็มีพื้นฐานมันอยู่นิดหน่อยนะ <laughs> เออเขารู้เลยว่าแก่ขนาดไหนเนี่ยก็นั่นแหละครับเกมฟุตบอลที่ลุงเล่นล่าสุดนะนะวินนิ่งนะ <laughs> เพหนึ่งกับเพสอง <laughs> เครื่องสีขาวกับเครื่องสีละ ดำ <laughs> ตกเย็นนี่โอ้ยไม่ทำอะไรครับหุ้นกับเพื่อน <laughs> เออคนละครึ่งนะก่อนกลับบ้านนะนะอ๋อพูดไปพูดมาเนี่ยยิงเข้าไปแล้วนะมัวตาโมนะ <laughs> กลับมากลับมากลับมาโอเค <laughs> ลุงขอโทษลุงขอโทษมัวแต่โม้ไปหน่อยอดูตอดูตนะนะ <laughs> อดูตที่ดีดูม ตัดกลับมาลุงก็เป็นฝ่ายได้บอลนะนะคลองบอลไปมานะกด X จ่ายบ้างสามเหลี่ยมจ่ายบ้างนะสลับกันไป ลุงนี่ตัดบอลได้อีกแล้วนะลุงนี่ลุงจะแทงทะลุขึ้นมาเนี่ยหลอกเขาว่าจะไปข้างหน้าแล้วจ่ายกลับคืนนะนะแล้วก็แทงทีได้ไหมหลุดสองคนเลยไหมถ้าเขากดเบิ้ลสองทีนะข้อได้เปรียบโอ้ยกดยิงนะ <laughs> ลุงน่าเสียดายลุงน่าจะกดไอ้สี่เหลี่ยมรอไปเลยนะเสียดายยิงถ้ากดเลยเนี่ยนะน่าจะได้ยิงอยู่นะช้าไปหน่อยนะโอ้ยกลับมาด้านข้างนี่ลุงได้โอ้เขาเข่าบอลเร็วเสียดายจริงๆลุงได้ทุ่ม ไปข้างหน้าโยนไปข้างหน้าแล้วลุงมันพร้อมบวกบวกมาบวกเลี้ยงไปกระจายบนไปละ หลอกล่อจ่ายไปเรื่อยๆปัดประสาทนะคำตอนนี้โอ้ยตัดบอลได้นี่หลูทันแล้วนะนะ <laughs> เล่นไปเล่นมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะตอนนี้เขาโดนลุงพับสนามบุกเลยนะเขาไม่ได้ไปข้างหน้านะมีแต่ลุงต่อบอลอยู่ในแดนเขาทั้งนั้นนะหลุดมาแล้วยิง <laughs> ลูกนี้สวยมากๆเลยต่อบอลไปต่อบอลมาหาช่องทะลุจนได้นะ <laughs> เออ ข้อดีของการต่อบอลนะนะ ลุงก็ฝึกอยู่โดนนะนะสามสิได้ปานนี้นะ <laughs> เหลือเลี้ยงอะไรยังเลี้ยงไม่เป็นเลยนะเห็นเขาเลี้ยงตัดโชว์หน้าเลยแหมมันใช่เหลือเกินอย่ากดสไลด์นะกดวงกลมสไลด์เหลือเกินนะแต่พี่กลัวโดนใบแดงนะน้อง <laughs> ตัดบอลได้โอ้ยหลุดมาแล้วหลุดหลุดโอ้ยโชคดีสุดๆเลยนะเขายิงไม่คมเองนะ <laughs> ลุงก็ตกพะเวอพะเวอประวังไม่ได้กดประตูออกมานะ <laughs> โชคดีครับโอ้โหมาด้านข้างโอ้ยหลุดเป็นทุ่งเลย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเปิดโอ้โหเสียดายจริงๆเลยลูกนี้ได้เป็นลูกเตะมุมไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงก็จะเล่นเตะบอลสั้นนะนะย้อนบนโด่งทำไม่เป็นนะยังไม่ได้ไปฝึกมาเลยนะเราเอาบอลสั้นไปก่อนเท่าที่ทำได้นะ หลอกล่อเข้าไปต่อบอลต่อนะครองบอลกินเวลาไปเรื่อยๆนะสเต็ปก็การต่อบอลโอ้โหจ่ายบอลทะลุขึ้นมานี่เขาโหลนหลอกกันนะโอ้ยยิงไม่คมเองนะโอ้ยอะไรกันนักหนาเนี่ย <laughs> อ่าก็เป็นบอลทุ่มของลุงนะลุงก็จะฟ้าวทุ่มเร็วไปเลยแล้วบุกต่อเนื่องนะโอกาสดีๆอย่างนี้มีไม่บ่อยๆนะที่จะว่าเขาจะเพียงพล้ำขนาดนี้นะให้ลุงบุกและขนาดนี้สะสมประตูเยอะๆนะเผื่อเขากลับมาได้นะ <laughs> ลุงก็ประคองบอลกด อาร์ หนึ่ง แล้วก็เลี้ยงนะมันจะครองบอลหนาแน่นขึ้นนั้น <laughs> แล้วก็ตัดบอลได้จ่ายคืนหลังให้ประตูแล้วก็โยนบอลยาวเป็นอบตเหมือนเดิมนะหม่งได้ก็เก็บบอลเล่นนะสวยงามเก็บบอลเล่นจ่ายไปข้างโยนไปข้างหน้านะไม่ทันนะนะ เหลือบดูเวลาก็ใกล้จะหมดครึ่ง แรกแล้วนะโอ้ยลองประคองบอลไปละกันครับค่อยๆเล่นไปเซฟผลการแข่งขันไปด้วยครับไม่บุกผีผามมานะเอาเขาเหมือนของจริงแล้วนะเนี่ย <laughs> จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นะครับสองศูนย์นะครับโอเคโอเคโอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เกมนี้เราเป็นฝ่ายครองเกมบุกเขาอย่างเดียวเลย เริ่มต้นมาครึ่งหลังก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมมานะถ้าถ้าเขาไม่บุกคืนมานะ ก็หวังว่าเขาจะบุกคืนเรามานะเราจะมีโอกาสเปิดพื้นที่เล่นนะนะ <laughs> ลุงรออยู่นะหนูรอสวนกลับมันนะกดเป็นสีชมพูหน่อยสิลูกสีชมพูอ่องตองมัน <laughs> เกมบุกนะลูกโอเคสเต็ปเดิมครับลุงสาดบอลยาวเดียวก็ไม่เล่นบ้าบอลอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านนะไม่เล่นอยู่แล้วก็โดนตัดบ่อยครับสมัยเล่นแรกๆโอ้โหเสียประตูปัตตะพึดตะพือเลย <laughs> ลุงก็เลยมาเปลี่ยนเล่นแบบประตูโยนยาวขึ้นไปข้างหน้าเอานะครับแล้วก็มาฝึกประตูกองกองหลังนั้นตอนแรกให้โยนยาวเริ่มไม่ work กับกองหลังมันช้ากองหน้าเขาตัดบอลได้ก็เสียประตูเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็เลยฝึกแค่ประตูโยนยาวก็พอนะครับกองหลังช่างมันไม่ต้องโยน <laughs> วิ่งอย่างเดียว <laughs> มาที่จังหวะนี้ลุงก็จะครึงครึงบอลครึงบอลครึงบอลแล้วจ่ายเห็นเอ็มบัปเป้จ่ายทะลุไปแล้วครับโอ้โหมีจังหวะโยนไปละมงแน่นอนครับน้องลูกนี้ <laughs> สุยเขาเรียกว่าสุยไปหน่อยเดียวนะเอ้ยนิดเดียวนะถ้าได้เม็ดที่สามจะเล่นสบายใจขึ้นนะหลุดมาอีกด้านข้างแล้วเปิดโยนไม่ถึงหรอโอ้ยเดี๋ยวยังเก็บบอลได้ลุงโลซ้ายโลขวาเลยนะครับตอนนี้พายุอยู่โอ้ยพอหนุ่มคนนี้เริ่มหัวร้อนแล้ว โอ้ยเล่นหนักเหลือเกินสงสารเอ็มบัปเป้ลุงเซ่หนูมีโอกาสได้บุกลุงก็จะบุกต่อเนื่องนะของบอลก็เป็นเปิดเข้าไปด้านในโอ้โหไปถึงแล้วน่าเสียละลายนะเก็บบอลไว้แล้วก็บุกต่อไม่มีปัญหาปัญหาอะไรกับของบอลบุกต่อเขาไม่บุกเราเราก็จะบุกเองเนี่ยเห็นไหมข้างล่างขึ้นมาแล้วครับสีชมพูอ่องตั้งขึ้นมาแล้วมันจะทำให้เราเปิดโอกาสเล่นพื้นที่แล้วแทงดูโอ้ก็ไม่ทะลุอยู่ดีนะต้องหาวิธีแทงใหม่นะกดสามเหลี่ยมไม่แรงพอนะเมื่อกี้นะ <laughs> พอเขาได้บอลลุงก็จะกด X กับ C เอ X กับ R หนึ่งค้างไว้นะให้เขาไล่บอลลงมาข้างล่างลุงจ่ายไปข้างหน้าสวยเลยแตะคืนนิดหน่อยแทงคืนสวยลุงไม่ทำอะไรเลยข้างล่างสปีดลุงไม่มีไปให้เอ็มบัปเป้นะหลอกนี่จ่ายเข้าไปข้างในติดอีกแล้วโอ้ยหรือจ่ายเข้าไปนี่ก็ติดอีก ลูกอีช่างจ่ายแล้วเกินลงยังจ่ายกันยังก็ติดอีกกับแย่งบอลได้ลูกโอ้โล่งโล่งเลยครับลูกของปั่นสักนิดหน่อยสวยงามเหลือเกินครับลูกนี้ปั่นโคลงโคลง ได้ประตูที่สามในนาทีที่เจ็ดสิบห้าปิดกล่องในทีเดียวนะโอ้ยอย่างง่ายได้เลยเกมนี้ลุง ปิดกล่องเร็วเลยทีเดียวที่เหลือลุงก็จะประคองเอานะครับค่อยๆต่อบอลเคาะบอลกด X ต่อนะเห็นเพื่อนว่างที่ไหนก็จ่อแล้วโอ้หลุดเลยทีเดียว จ่ายไปข้างหน้าสวยอีกทีนึงแล้วอ้าวอะไรโอ้ยล้ำหน้านะครับโอ้ยเกือบไปแล้วนะครับลุงว่าจะประคองซะหน่อยนะมีโอกาสก็เอานิดหน่อย <laughs> จังหวะมันได้นะอ่ะกลับมาดูจังหวะนี้ลุงยังได้บอลนิดหน่อยจ่ายไปจ่ายมาเอาเขาตัดบอลได้แล้วเสียบอลนะโอ้พลาดเลยลูกนี้ก็จ่ายลงล่างโล่งเลยทีนี้โอเคหนูทำอะไรเปิดหรือเปล่าลูกเปิดแล้วโอเค ลูกประมงได้เก็บบอลได้เล่นไปข้างหน้ายังเบาๆเบาๆลูกเบาๆดิ ค่อยๆเลี้ยงโอ้ยนี่ถึงเขาหัวร้อนแล้วสไลด์แล้วโอเคลูกแล้วการนี่ลูกยี่ กดสามเหลี่ยมไม่แรงพอนะถ้ากดสามเหลี่ยมแรงพอมีโอกาสได้กดสี่เหลี่ยมยิงแล้วนะเนี่ยโอ้โหเสียดายจริง เดินเกมต่อเดินเกมต่อเขายังบุกต่อเนื่องนะลุงก็หาโอกาสตรวจสวนกลับเอานะตัดบอลได้ลุงก็จะหาวิธีสวนกลับก็โอ้ยเขาดักบอลได้อีกแล้วโดนโอ้ยดีนะโชคดีที่กองหลังตัดบอลได้โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้เล่นเกมเหนื่อยนะนั่งพากเหนื่อยเนี่ยลุ้นไปกับเกมไปด้วยเนี่ย <laughs> โอ้สวยแล้วครับหลุดมานี่จ่ายขึ้นไปข้างบนโอ้ยลงเป็นทุ่งลง <laughs> กลางมุ้งรอไปเลยทีเดียวครับ <laughs> ล้ำหน้านะ เขาได้ลูกตั้งเตะขึ้นมาในช่วงท้ายเกมนะโยนขึ้นมาลุงก็ตัดบอลได้เก็บบอลได้แล้วก็จะบุกต่อนะโอเค จบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยลุงก็ชนะไปอย่างสวยหรูเลยนะอู้ได้มาแบบสุดยอดเลยวันนี้ต้องขอพอแค่นี้นะพายุเข้าเหลือเกินนะเล่นไม่ดีเลยคลื่นเคินไม่มีนะ <laughs> อากาศเย็นหนาวจัดเลยครับขอบคุณที่รับชมนะครับอากาศหนาวๆใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนะครับ